น้องเขามายุ่งเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬายังไงนะฮะอันนี้ต้องต้องไปคุยถึงเรื่องชีวิตการเรียน
ตอนเป็นเด็กนี่แหละครับผมเกิดที่จังหวัดสงขลา
ครับ ฮะ
มัธยมไปเรียนที่จังหวัดยะลานะผมก็เรียนในโรงเรียนกีฬาเลยโรงเรียนที่ตื่นเช้ามาซ้อม
ครับ
ละหมาดซุโบฮ์และซ้อม
โรงเรียนกีฬา
ใช่ครับซ้อมเสร็จกลับมาเรียนตอนมต้นจริงๆผมเรียนหกปีครับ
ตอนตมต้นนะ ครับ ครับ
ซ้อมเสร็จ มาเรียน
อืม
เรียนเสร็จกลับมาทานข้าวเที่ยงทานข้าวเที่ยงบ่ายไปเรียนต่อ
อืม
เลิกเรียนตอนบ่าย
อยู่อยู่อยู่โรงเรียนเลย
โรงเรียนนอนกินนอนที่นั่นตอนบ่ายก็ซ้อมช่วงบ่าย
อ๋อครับ ครับ
ช่วงบ่ายจนถึงตอนเย็นเสร็จหลังจากนั้นก็กลับมาทานข้าวเย็นพักผ่อนและทำอย่างนี้เป็นรูทีนหกปี
อยู่ที่ ตอนนั้นเนี่ยอยู่มเอ่อมหนึ่งถึงมหก
มหก มหกใช่ครับ
โรงเรียนกีฬา
ใช่ครับใช่ครับโรงเรียนกีฬาหกปี
อ๋อ ตอนนั้นเราเลือกเลือกกีฬาไหมเลือกเลือก
เลือกครับเขาต้องเลือกก่อนการเข้าไปเรียนต่อเนี่ยคือก็ต้องเลือกว่าคุณจะเป็นมีความถนัดทางด้านกีฬาใด
ครับ
ผมก็เลือกกีฬาปัญจศีลัตเป็นกีฬาต่อสู้แต่ว่าในความเป็นกีฬาต่อสู้ก็จะมีกลุ่มกีฬาที่มันมีความเชื่อมโยงกันเช่นกีฬาปัญจศีลัตก็กับมวยไทยก็เชื่อมโยงกันได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
กับเทควันโดกับยูโด
และและและด้วยเหตุนี้หรือเปล่าถึงทำให้เราได้มีโอกาสไปแข่งซีเกม
ใช่ครับ